สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องเอ๋พาแซ่บเนาะจ้า มื้อนี้เอได้เมนู แกงสายบัวใส่ปลาทูเนาะจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ซุปเห็ดเฟืองเนาะจ้าพี่น้อง ผักเฮาก็สิมะเขือ แล้วก็ กะหล่ำเนาะจ้า แล้วก็สิมีหอมเปรย์เนาะจ้าแล้วก็สิมีหอมป้อม แล้วก็สิมีสะระแหน่จ้าแล้วก็สิมี หอมแขกจ้าหอมหัวใหญ่จ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามาแซ่บนำกันจ้ามื้อนี้ ข้าวเหนียวนำเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าแซ่บนำกันจ้า แกงสายบัวใส่กะทิจ้าใส่ปลาทู แซ่บหลายจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายจ้าพี่น้องจ้า พริกหน่วยใส่พี่น้อง แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาทูจ้ะพี่น้อง ซดน้ำจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้า มาแซ่บนำกันจ้ะ คุยคำใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้า มีแต่แนวแซ่บๆจ้ะ คำใหญ่ๆจ้ะ คุยผักใส่คำใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้า ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเอ๋ พาแซ่บแหน่เด้อจ้า ถ้ามื้อนี้กินมูมามกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า